คือใจดำแท้นะ อุ้ย เงือดหลาย โมโหคักเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ฟดปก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 เนาะพี่น้องจ้า อุ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้ MADAM HED MUSHROOM พาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าครัวอีกแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ไฟมันสิแสงสว่าง อันเฮ็ดหน้าขาวกอกๆ อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขาวเพราะแสง ตัวจริงอะดำจนแหล่พ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้จะพามาเข้าครัวทำเมนูอะไรรู้ไหมคะ มาแกงเห็ด แกงเปอะหน่อไม้ใส่เห็ดรวม มีเห็ดดำ เห็ดหนังไก่ แล้วก็เห็ดฟักถั่วฝรั่งเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า แบบสุดยอด น่ากินมากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า แล้วก็หน่อไม้ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พริกแกง ต้นหอมกับกระเทียมก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ต้นหอมกับกระเทียมว่าซั่น พริกแกงก็มีพริกกับหอมแดงพ่อแม่พี่น้อง พริกแห้งพริกสดเนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้เฮาก็สิมาใส่นี่เลย นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิแคปเอารูปงามๆ นี่ มีรูปเห็ด มีรูปนี่ นี่ เลิศเลิศจ้ะ โอเคค่ะ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิใส่พริกสดกับอันนั้น มันสิมีพริกสด มีตะไคร้อยู่ในนี่ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตะไคร้กับพริกสดจ้ะ อันนี้คือลูกโดดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาจัดเห็ดเราเยอะ จัดเมนู แล้วก็นี่ใส่น้ำย่านางลงไปเลยจ้า ใส่น้ำย่านางลงไปเสร็จแล้วก็จะใส่ข้าวเบียร์ลงไป นี่ข้าวเบียร์ตำไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ข้าวเบียร์ ข้าวเหนียว แช่น้ำแล้วก็มาตำ เขาเอิ้นว่าข้าวเบียร์เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ส่งสูน แต่ว่าบ่ได้สูนให้พ่อแม่พี่น้องเด้อ สูนให้เพื่อนบ้าน เพราะว่าในซอยแพทมันเฮ็ดไอ้ เขาสิเอาความร้อน ท่อความร้อน ที่แรกตะกี้ใส่แก๊ส แล้วเขาสิเอาท่อความร้อนมาเข้าระบบในเฮือนพ่อแม่พี่น้องจ๋า บัดทีนี้เรื่องมันมีอยู่ว่า แพทน่ะสูนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว มีเพื่อนบ้านอยู่ผู้หนึ่ง บังเอิญว่าเฮือนเขาน่ะพื้นที่หลาย แล้วก็เฮือนเขาเป็นเฮือนที่สามารถจอดรถได้ บัดทีเนี่ย มันก็มีโซนผ่านถัดจากหนึ่ง สอง สาม หลังที่สี่ หลังที่ห้า หลังที่หก มันจอดได้เบิดนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง บัดทีเนี่ย เพราะว่าเขาเฮ็ดในซอยแพท แล้วมันสิผ่านซอยออกไปข้างนอกเนาะ เฮือนเพิ่นมีหม่องจอด แพทกลับมาจากเฮ็ดงานอาทิตย์ก่อน แพทก็บอกแล้ว แพทก็บอกเพิ่น แพทก็ คือว่าคนที่เขามาเฮ็ดถนนเนี่ย เขาก็ได้คุยแล้วเนาะว่ามันก็ เขาทำถนนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ในซอย ซอยก็หังแคบๆ มันก็ต้องอาศัยจอด นำกันน่ะแหม ให้กันจอดได้จั่งซี้นะพ่อแม่พี่น้อง คนมาเฮ็ดถนนเขาก็ต้องคุยแล้วเรียบร้อยเนาะ เขาก็แจ้งให้ทราบทุกบ้าน มีจดหมายมา แล้วก็เซ็นยินยอมเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นเฮาเป็นพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ต้องให้เขาจอด ถ้าเฮือนเฮาอยู่ข้างนอกแม่นบ่ เฮาเฮือนอยู่ข้างในเนี่ย ข้างในเฮือนเนี่ย สี่หลังห้าหลังเนี่ย ทั้งเบิดเนี่ย ในโซนแพทเนี่ย มันบ่มีผู้ใดมีหม่องจอดเลย เฮือนหลังที่สามเนี่ย เฮือนเขาหังรถได้หลายพ่อแม่พี่น้อง แต่เขาไปจอดไสบ่ฮู้ เขาก็จอดแบบว่า เขาก็สิมีหม่องจอด เฮามันบ่มีหม่องจอด เฮาก็ต้องอาศัยจอดเพิ่น แล้วอีกอย่างหนึ่งแพทจอดไกลหลายก็บ่ได้ ยามมื้อเช้าแพทต้องตื่นแต่เช้าๆ ย่างไปเอารถแล้วก็ไปเฮ็ด ขับรถไปเฮ็ดงานจั่งซี้แหมพี่น้อง แพทเลิกงานมา เขาก็เฮ็ดถนน เขาบ่ทันได้เลิกงานเนาะ แพทก็อาศัยว่าสิจอดจักคราวแล้วเดี๋ยวเขาเซาเฮ็ด เซาเฮ็ด เซาเอารถเกรดรถหยังออกไปแล้ว เฮาได้มีหม่องจอด เฮาก็สิเข้ามาจอดนี่ เพื่อนบ้านข้างๆ เฮานี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็สิบ่ได้จอดนำเพิ่นตลอด พ่อแม่พี่น้องฮู้หยังบ่ ขอโทษขออภัย สูน มื้อนี้สูน เดี๋ยวสิเล่าให้ฟัง เดี๋ยวสิเล่าให้ฟังเรื่อยๆ แกงเห็ดมื้อนี้คือสิแซ่บคักพ่อแม่พี่น้อง มาดามสูน เดี๋ยวสิแกงไปนำ แล้วก็เว้าไปนำ บัดทีเนี่ย เรื่องของแพทน่ะมันอาทิตย์ก่อนแล้ว แพทก็สูน สูน แพทไปจอดปุ๊บ บ่ทันได้จอดได้ บ่ทันได้ดับเครื่อง เพราะว่าอยากขอเขา เพราะธรรมเนียมมันก็ต้องขอ ถึงเขาสิฮู้อยู่ว่า เขาได้รับแจ้งแล้วว่าเดี๋ยวก็เฮ็ดถนนบ่มีหม่องจอด เดี๋ยวเพื่อนบ้านอาจจะมาจอดเฮือนรถหน้าเฮือนเธอ เฮือนเขาก็เฮ็ดคือกัน แต่ว่าเฮือนเขาพื้นที่มันหลาย เขาเฮ็ดข้างนี่ แต่ว่าหน้าเฮือนเขาน่ะ หม่องจอดรถจอดได้เป็นหกเจ็ดคันพุ้นละมั้งพ่อแม่พี่น้อง หวงแหมพี่น้องจ๋า บู๊ย เฮาก็บ่ได้ว่าสิจอดเบิดมื้อเบิดคืน เขาเซาเฮ็ด เฮาก็สิไปย้ายออกมาแล้วมาจอดแถวหน้าบ้านเฮาคือเก่า บัดนี้นี่ แพทใส่น้องบอล แพทก็ด่าลูกว่าซั่น เธอคือบ่ออกไปเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ บัดนี้เนี่ยรู้สึกผิดที่ด่าลูก เพราะว่าหยัง ลูกออกไปสองรอบ เขายืนแนมอยู่เทิงๆ หน้าต่าง เขาบ่ลงมาให้เฮาถามว่าจอดได้บ่หน้าเฮือนเธอ แพทก็เลย โอ๊ย ด่าลูกว่าลูกบ่กล้า ลูกก็ไปแล้ว บัดกุญแจมันล็อก แต่ว่าเขาแนมเห็นอยู่เด้พี่น้อง มันสิเป็นสวนก่อนสิเข้าไปประตู มันสิล็อกกุญแจไว้พร้อม พ่อแม่พี่น้อง ก็ฮู้อยู่ว่าหวงข้าวหวงของ แต่ว่ามันสถานการณ์แบบเนี้ย มันสิมาหวงกันได้จั่งใด มันต้องเอื้อเฟื้อกันสิ แม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง ยืนแนมแพทกับลูกอยู่เทิงๆ บ่ยอมลงมา ให้เฮาถามว่าจอดได้บ่ แพทเลยตัดสินใจบ่ต้องจอด ไปจอดข้างเฮือนเพิ่น อันนั้นก็พื้นที่กว้าง แต่ว่าเฮือนเพิ่นมันไกลกว่า แพทก็เลยไปจอดข้างเฮือนเพิ่น พอแพทลงจากรถปุ๊บ สิไปถาม เจ้าของเฮือนนั่นฟ้าวแล่นออกมาเลยพ่อแม่พี่น้อง แพทก็ไห้ แพทก็ว่าฉันขอจอดได้บ่ เพราะว่าเฮ็ดถนน เขาว่าได้ ได้ ว่าซั่น ได้ แต่ว่าเธอขยับเข้ามาทางหน้านี่แน่ เพราะหม่องหั้นคันอื่นสิได้เข้ามาได้ แพทก็ได้เลย แพทก็จอด แพทก็ขอบคุณเขา แล้วก็บ่พอคราวแพทก็ไปย้ายกลับมา พอเขาเลิกเฮ็ดงานมาก็ นั่นล่ะ บัดทีเนี่ย แพทก็เลยเว้าสู่แฟนฟัง เทิงโมโห เทิงสูน ว่าเขาคือใจดำแท้ เขาคือเป็นคนบ่มีน้ำใจแท้ ปกติคนอยู่เนี่ย พ่อแม่พี่น้อง มีเฮือนเพิ่นเฮือนเดียวกับเฮือนต้นซอย ต้นซอยก็ซ่างมันเถาะไกล ปกติคนเฮาก็คือประเพณีเขาย่างอันสวนกัน ขับรถสวนกันยกมือใส่ คันเห็นเพื่อนบ้านมา อันนี้เฮายกมือใส่ก็บ่ยกใส่เฮา พ่อแม่พี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นเฉพาะอันครอบครัวแพท เป็นเฉพาะหัวดำหรือเปล่าบ่รู้นะ อันนี้เฮาก็บ่ได้ไปถามเพื่อนบ้านอื่น แต่ว่าคนอื่นเพื่อนบ้านอื่นเขาก็ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็ยกมือให้ แพทก็เลย ก็ซ่างมัน อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่น เพิ่นอาจสิบ่อยากทักทายเฮา แต่ว่าในกรณีเนี่ย ได้รับเซ็นยินยอมแล้ว แล้วเป็นหยังคือบ่ให้เฮาจอดจั่งซั้นนะ เพราะว่ามันก็ต้องให้ความร่วมมือกัน เพราะว่าเฮาเฮ็ดนำกันน่ะแหมพี่น้องจ๋า แม่นบ่ล่ะ เขาสิมีจดหมายมาจากอันทางไอ้คอมมูน ทางอำเภอ ทางหยังของเขา เกี่ยวกับพวกเนี่ย เขาสิมีมาให้ทุกหลัง เฮาเซ็นยินยอมแล้ว นั่นละ บัดทีเนี่ย สูน แพทก็สูน มื้อนั้นก็สูนคัก แต่ว่าก็บ่ไปเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ มันเป็นสิทธิ์ของเขา เฮือนเขาเนาะพี่น้อง ก็จ่มให้ลูก จ่มให้แฟน เป็นธรรมดา จ่มให้คนอยู่บ้านฟัง ก็แล้วไป บัดทีนี้มามื้อนี้ลูกสาวกลับมา พ่อแม่พี่น้อง ลูกสาวว่า แม่ เพื่อนบ้านตัวนั้นเขาคือเป็นจั่งซั้น ว่าซั่น แพทก็ถามเลย เพื่อนบ้านหลังใด หลังเดียวกัน พ่อแม่พี่น้อง บัดทีนี้บ่แม่นเมียเพิ่นเด้ บัดแพทก็เข้าใจว่าเมียเพิ่น ถามลูกไปถามมา ผัวเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง ออกมาด่าน้องพลอย น้องพลอยก็นางมาฮอดนางก็จอดเนาะ รถคันนี้แหละนางน้อยๆ นางก็แนม ก็เห็นเพิ่นอยู่ใด กำลังสิอ้าปากขอ จอดแล้วกำลังสิอ้าปากขอ เฮ็ดหยังน่ะ บ่ได้ขอมาจอดได้จั่งใด ว่าซั่น น้องพลอยก็เลยว่า เอ้า บ่ให้จอดก็สิไปจอดหม่องอื่น น้องพลอยก็บ่ว่าหยัง เธอจอดบ่ได้อยู่แล้วล่ะ เธอบ่ได้ขอ สิให้เขาขอจั่งใด เห็นเฮามาก็แทนที่สิย่างออกมาแล้วให้เฮาอ้าปากขอ เห็นเฮาแล้วยืนเบิ่ง พอเฮาจอดแล้วมาด่าเฮา พ่อแม่พี่น้อง มันบ่ใช่นะ อุ้ย แพทละสูน โทรหาแฟน แพทว่าให้ฉันแจ้งตำรวจบ่ แพทบอกว่า แพทบอกแฟนว่า เธอมา เธอไปจอดเบิ่งเด้อ เขาสิว่าจั่งใด จอดเบิ่ง แล้วก็คันเขาว่าจั่งใดน่ะ โทรมาเอิ้นฉัน มีเรื่องก็มี แพทว่า คนแบบนี้ บ่แม่นว่าเฮาบ่เคารพเด้อพี่น้อง เคารพมาก เคารพสิทธิส่วนบุคคล เข้าใจอยู่ แต่ว่าถ้ามันบ่ได้เกิดสถานการณ์แบบว่าเขาเฮ็ดถนน เฮาก็คือสิบ่ได้ไปรบกวนเขา แม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง คือใจดำแท้นะ อุ้ย เงิดหลาย โมโหคักเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย เสียงสูงขึ้นมาทันที แกงเห็ดมื้อนี้แซ่บคักๆ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่เห็ดลงไปแล้วนะคะ <laughs> ใส่อันนี้เห็ดฝักถั่วเด้อบัดนี้ ใส่ลงไปจั่งซี้เลย ใส่ไปเป็นฝักๆเลยนี่ เห็ดฝักถั่ว เห็ดหนังไก่ เห็ดดำ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ใส่ลงไปเลย นี่ อุ้ย สูนแหม พ่อแม่พี่น้อง แพทละสูน แพทว่ามันมาอยู่จั่งซี้ ปกติคนอยู่เนี่ย เขาสิแบบ เขาสิเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถึงเขาสิเป็นส่วนโตส่วนบุคคล คนเฮามันทักทาย มันจึงยกมือใส่กัน มันเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ละอีหยัง เมียเพิ่นน่ะ เมียเพิ่นน่ะ ปกติผัวน่ะยกใส่อยู่เด้พี่น้อง ถ้าเวลาแพทขับรถผ่าน แต่ว่าเมียนี่ นี่ คอตั้งอยู่เทิงบ่า โอ้ย แพทว่าแพทน่ะ บ่มักอยู่ ดูเป็นทุนอยู่แล้ว หังมาเฮ็ดจั่งซี้ หัง จ่มแบบว่า โทรหาแฟนบอก อยากมีเรื่องก็จัดเลย แพทว่า ไปจอดเลย แล้วเขาสิว่าจั่งใด สิฟังเบิ่งว่า หรือว่า สิมาแอนตี้แต่พวกแพท แบบว่าคนไทยเฮาหัวดำจั่งซี้แหม สิคิดว่าเฮาบ่รู้เรื่อง บ่รู้เรื่องสิมาอยู่ได้ติ อยู่มาเป็นสิ 10 ปีแล้ว อยู่ซอยเนี่ย เฮือนเพิ่นน่ะ ปกติเพิ่นบอกขายเด้อพี่น้อง แพทจ่มให้เด็กน้อยฟัง ให้ลูกแพทฟังอยู่ แพทว่าสมน้ำหน้าบ่มีคนมาซื้อ บอกขายตั้งแต่แพทมาอยู่ใหม่ๆ แต่ว่าเพิ่นย้ายมาอยู่ได้สิ 3 ปีแล้วเนี่ย ขายบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง บอกขายตั้งแต่ก่อนแพทมาอยู่ บ่แม่นบอกขายมาเป็น 10 ปีแล้วบ่ ขายบ่ได้ บ่มีคนมาซื้อ ได้ย้ายเข้ามาอยู่เองพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพิ่นก็เลยได้ย้ายเข้ามาอยู่เอง โอ้ย อันนั้นก็เรื่องส่วนตัวของเพิ่นดอก ก็บ่อยากเว้า แต่ว่ามันสูนแล้วมันก็เลยคิดลามไปถึงฮอดอันเรื่องจั่งซั้นนั่นล่ะ สูนอีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นเรื่องธรรมดา แพทสูนอีหลี แพทว่าเขาคือใจดำแท้นะ แล้วเฮาบ่แม่นคนใจดำแนวนั้น เฮา โอ้ย ขนาดเฮาลางเทื่อ แล้วแฟนแพทเพิ่นก็บ่แม่นคนใจดำนะ ลางเทื่อเพิ่นเห็น เพิ่นขับรถไปจั่งซี้ ถ้าเพิ่นเห็นอันรถผู้ใดจอด คล้ายๆว่าต้องการขอความช่วยเหลือจั่งซี้ เพิ่นก็อันนี้ได้พี่น้อง เพิ่นก็จอดถามว่า ให้ฉันซอยหยังบ่จั่งซี้นะ คักเติบอยู่ เป็นตาซัง ด่าลูกสาวแพทว่าเธอบ่ได้ถาม อันมาจอดจั่งซี้บ่ได้เด้ ก็สิให้เขาถามจั่งใดล่ะ เพิ่นพากันอยู่เทิงๆพุ้น เฮายกมือใส่ก็บ่ลงมาเด้มื้อนั้น แพทยกมือใส่จั่งซี้ เมียเพิ่นน่ะยืนแนมเทิงหน้าต่าง บ่ยอมลงมาแหมพี่น้อง บ่ลงมา ก็สิหวงคักปานนั้นบ่ คันสิให้จ่ายค่าจอดก็สิจ่ายให้ดอกหั้นนะ งึดเนาะพี่น้อง เข้าใจอยู่เด้ว่าคนขี้ถี่ คนขี้ตระหนี่ คนขี้เหนียว คนเห็นแก่โตเนี่ย แต่ว่าคันเห็นแก่โตก็เบิ่งสถานการณ์แหน่ เห็นว่าก็ได้ อุ๊ย ออกมาข้อยละสูน แกงหน่อไม้ข้อยสิแซ่บคักแซ่บแน่ล่ะข้อยว่า ข้อยสูนปานนี้ <laughs> คนที่คนๆเนี่ยบ่ได้หยังเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตคนคักคนแหน่ เพราะว่าหยัง คนให้อัน บ่อยากให้อันนั้นติด บ่อยากให้ข้าวเบียร์ติดก้นหม้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า น้ำอวยตัวดีคัก แกงเปิดหน่อไม้วันนี้ต้องอร่อยแน่ๆ แกงไปกินหม่องเฮ็ดงานมื้ออื่น แกงไปแจกหมู่นำ แกงไปแจกเพื่อนสาว เพราะมันมีคนไทยมาอยู่ในไลน์สองคนแล้วจ้ะ ไปแจก อยู่ในไลน์แพท เฮ็ดกะแบ่งสู่กันกินพ่อแม่พี่น้อง มีหยังกะแบ่งปันกัน เพิ่นมีผักกะแบ่งเฮา เฮามีเห็ดกะแบ่งเพิ่น แบ่งกันกิน เพิ่นมีพริกเพิ่นกะมาแบ่งเฮา เฮามีแกงเฮากะไปแบ่งเพิ่น โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กราบขออภัย สูนอีหลีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย สูนแบบมัน เฮาบ่แม่นคนแนวนั้นล่ะเฮามาเห็นสถานการณ์แบบเนี้ยแพทย์ศูนย์ตังหงิดแบบว่าตังหงิดใจตั้งแต่เวลาเฮายกมือใส่เขาเขาบ่ยกใส่เนี่ยมันก็เฟลแล้วมันก็แบบเสียเซลล์แล้วแม่พี่น้องมันแบบ ก็โอเคบ่เป็นหยังบัดนี้ก็เลยบอกลูก บ่ต้องยกใส่เพิ่นเด้อเพิ่นบ่ยกใส่เฮาสอนลูกพร้อมได้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นเจอสถานการณ์แบบนี้แพทย์ก็บอกลูกทีหลังไม่ต้องยกใส่เขานะลูกเพราะว่าบ่ได้เจอแค่เฮาลูกก็เจอ <laughs> กับแพทย์ก็บอกทีหลังก็บ่ต้องยกใส่เขาบ่ต้องยก เพื่อนบ้านดีๆก็มีเยอะแยะก็ยกใส่เพื่อนบ้านดีๆเอาลูกคนที่เพิ่นบ่อยากอันนี้นะเฮาก็บ่ต้องเพราะว่าคนเฮาทำดีกับคนที่เขาไม่เห็นค่าก็ไม่จำเป็นต้องทำแม่นบ่พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นว่าเฮาสอนลูกให้บ่ให้เฮ็ดความดีบ่แม่นซั่นเด้อ เพื่อนบ้านแก่ๆคนอีกคนหนึ่งในซอยอู้เพิ่นมีหยังเพิ่นก็เอามาให้เพิ่นเห็นเฮานี่เพิ่นยืนเกาะหัวจอดถ้าคุยนะเฮาเลยเพื่อนบ้านที่เขาดีๆนะพ่อแม่พี่น้อง แพทย์มีเห็ดนี่แพทย์ก็แบ่งให้เพิ่น แต่ว่าเพื่อนบ้านใกล้ๆผู้เฒ่าเพิ่นเป็นพังโชนนะแม่พี่น้องเพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นก็ อันนี้ตามภาษาผู้เฒ่าแต่เพิ่นก็บ่ได้คักปานนั้น แต่ว่าอัน เพิ่นก็ตามภาษาผู้เฒ่าเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้นี่เฮาก็จอดจังซี่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเพิ่นก็เข้าใจ แต่เราก็เจ้ากี้เจ้าการแล้วก็บอกแพทย์จอดครับยับไปอีกแน่คันอื่นเพิ่นก็โอเคได้จังซั่นมันบ่มีปัญหาแต่ว่าบ้านหลังนั้นโอ้โหสุดยอดอีหลีเฮ้ยหลับบ่ได้ ข่อยละศูนย์ข่อยต้มไข่ให้แฟนข่อยก่อน <laughs> ต้มไข่ก็สิเฮ็ดไข่ลูกเขยให้เราพ่อแม่พี่น้องหรือสิเฮ็ดอิหยังโอ้ยจะเฮ็ดหยังให้แฟนกิน เบิ่งอิหยังในตู้เย็นก่อนมีหยังให้เรากิน เดี๋ยวสิผัดข้าวผัดเบคอนนี่ล่ะให้เรา มาก่อน เราพันมาดอกพ่อแม่พี่น้อง เราสิมาพุ่นละ6 โมงกว่าสิทุ่มหนึ่งพุ่นละ อุ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนดีคัก น้ำเห็ดออกปะนี้เอ้ย เหนียวตุยๆดีแฮง เห็ดฟักถั่วขาวจั๊วะน่ากินมาก มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
จมเศร้าแล้วสิมาปรุงบัดนี้
หิวแล้วเด้
หม้อฟดปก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 เป็นตาแสบคัก เดี๋ยวถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหม้อก่อนก่อนสิใส่ผัก นี่จ้ะเบิ่งที่ละพ่อแม่พี่น้องฟดปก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 เดี๋ยว น้ำข้นๆเลยจ้าแล้วก็สิใส่ปรุงแล้วก็สิใส่ผักอีตู่เลยเนาะก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยจ้ะน่ากินมาก ใส่น้ำปลาก่อน ชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำแล้วก็ปูก่อนไหม
น้ำตาลหน่อย ปลาแรมปลาแรม นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ พอได้รสชาติ หวานกลมกล่อมนะ เสร็จแล้วก็ น้ำปลาร้าปรุงรส ซิมก่อนเดี๋ยวค่อยอันใส่ใหม่
ปิ้งไก่ให้คนหน่อย
อุ้ย มันอันนี้แบบว่ามันข้นดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ข้นมากค่ะ ใส่น้ำปลาร้าอีกหน่อยนึง เค็มปานใด โอเคเลย ใส่ผักอีตู่ได้ปะ ใส่คุณตู่ลงไปนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จ ผักอีตู่ซื้อมาไว้เป็นอาทิตย์แล้ว เกือบมันลืม ดีนะที่นึกได้ ดีนะที่นึกขึ้นได้ <laughs> ว่าสั่นละพี่น้องเอ้ย ผักอีตู่งามๆนะ เบิ่งติล่ะ ลางเทื่อซื้อมาแล้วมันยุ่งนั่นยุ่งนี่ มัน โอ้ ว่าสิแกงก็ลืม มันสิแม่ ที่แรกว่าสิเอามาใส่หมกหน่อไม้เด้ ก็เลยว่า โอ้ย มีเห็ดปานนี้แกง อัน เห็ด พูดถึงว่าเห็ดทุกเห็ดแกงแซ่บกว่าหมกเด้อพี่น้องเด้อ คันสิหมกใส่หน่อไม้ แกงใส่หน่อไม้ดีกว่า มันได้รสชาติกว่ากันแหม หอมคัก เบาเว้ย น่ากินมาก สุดยอด สุดยอดเลย สุดยอด ใส่เห็ดหนังไก่นำเลยนี่บอล แซ่บแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวมากินเลยนะ
เดี๋ยวตักให้
มีกับข้าวมาให้ไหม
เรียบร้อยแล้วจ้า ฟดปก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 เนาะพี่น้องจ๋า อุ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะพี่น้อง ซดแหม เอานึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆมา ซดคือสิแซ่บคักแพทว่า ตักแบบว่า ซดกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้ะเนาะ ไป คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ กราบขอโทษขออภัยในความสูนเด้อพี่น้อง สูนคักสูนแหน่ จ่มเทิงคลิปพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปละจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ แล้วนะ จุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ